ครับพบกับผมอีกแล้วนะครับทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับเหมือนเดิมครับมารับซื้อเหรียญให้เหรียญละ 60,000 บาทนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ผมเคยประกาศรับซื้อมาบ่อยเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ประกาศรับซื้ออยู่เรื่อยมานะครับถ้ามีก็ซื้อนะครับยังไม่ปิดรับนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นชนิดราคา50 สตางค์ในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ และก็เป็นสีทองแดงด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ หลายคนหลายท่านก็คงจะงงว่าภาพสองภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอมีความหมายว่าอย่างไรนะครับที่ขึ้นให้ดูนะครับ ก็คือเหรียญ50 สตางค์ในสมัยรัชกาลที่ 9 นั้นนะครับ ปีพ.ศ.ที่ผมจะมารับซื้อในคลิปวิดีโอนี้ มีอยู่ด้วยกัน2แบบนะครับที่ผลิตออกมานะครับก็คือแบบ สีทองเหลืองแบบพระเศียรเล็กและก็แบบสีทองแดงแบบพระเศียรใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้ไม่มีราคานะครับผมไม่รับซื้อนะครับ แต่แบบที่ผมจะมารับซื้อนะครับแบบที่ว่าเป็นสีทองแดงนั้นนะครับเป็นแบบไหนนะครับต้องดูปีพ.ศ.ที่ผลิตด้วยนะครับ ซึ่งปีพ.ศ.นี้นะครับถ้าเป็นเหรียญแบบปกติแล้วก็จะมีผลิตออกมาอยู่ด้วยกัน2แบบนะครับแบบที่ผมได้อธิบายไปนะครับก็คือ แบบพระเศียรเล็กสีทองเหลืองและก็แบบพระเศียรใหญ่สีทองแดงนะครับถ้าแบบนี้ไม่มีราคานะครับ นั่นก็คือปีพ.ศ. 2551 นั่นเองนะครับแบบที่ผมจะมารับซื้อนะครับแต่ว่าต้องเป็นแบบสีทองแดง แต่ว่าเป็นแบบพระเศียรเล็กและที่สำคัญนะครับ แม่เหล็กต้องดูดติดด้วยนะครับ ก็ชมตามภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมเลยนะครับ เป็นปีพ.ศ. 2551 แบบพระเศียรเล็ก สีทองแดงและแม่เหล็กดูดติดนะครับ เพราะว่าปกติแล้วนะครับแบบที่ผมได้อธิบายไปและขึ้นภาพให้ดูข้างต้นนะครับว่า เหรียญ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2551 นั้นนะครับจะมีผลิตออกมาอยู่ด้วยกัน2แบบนะครับ ถ้าเป็นแบบพระเศียรเล็กก็จะเป็นแบบสีทองเหลือง ถ้าเป็นแบบสีทองแดงก็จะเป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับแต่ว่าเหรียญที่มีราคาที่ผมตามหาอยู่นี้นะครับดังภาพนะครับ ก็จะเป็นแบบพระเศียรเล็กแต่ว่าเป็นสีทองแดงนะครับและก็แม่เหล็กดูดติดนะครับ หากใครมีแบบนี้นะครับย้ำอีกทีนะครับ เป็นเหรียญ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2551 สีทองแดง แต่ว่าเป็นแบบพระเศียรเล็กและที่สำคัญแม่เหล็กดูดติดนะครับ หากมีนะครับถ้าเหรียญนั้น ผิวเดิมไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ 60,000 บาทนะครับ แต่ถ้าว่าเหรียญนั้น ผ่านการใช้งานนะครับหรือว่าไม่ใช่ ผิวเดิมนะครับแน่นอนครับราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญ ตามความคมชัดของเหรียญตามลำดับนะครับ ถ้าว่ามีนะครับหรือว่าสงสัยว่าใช่หรือเปล่านะครับก็สามารถส่งรูปมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่งผมจะให้ ID Line ไว้นะครับ ID Line กระผมนั้นนะครับก็ เป็น ID Line นี้นะครับเห็นไหมครับที่ผมได้ขึ้นมาให้ดูตอนนี้นะครับ